สวัสดีครับผมนิธิตันติพูลห้าสามหนึ่งศูนย์ศูนย์หกสามหนึ่งเจ็ดหก
สวัสดีครับผมนิตันติบูล สามหนึ่งศูนย์ศูนย์หก
นี่นะครับผมจะมาทำชิ้นงานการบ้านครั้งที่ สิบ นะครับ เป็นชิ้นงานโต๊ะนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เปิดชิ้นงานขึ้นมาก่อนนะครับ
โย่
ก็คือโต๊ะนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เลือกนะครับ Assembly นะครับ เลือกนะครับ เลือก
มันต้องแยกด้วยเหรอเวลาทำ
Add นะครับ Add โต๊ะเข้ามานะครับ ส่วนนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เลือกหน้าโต๊ะนะครับ
ล้อหน้ากับล้อไม่อะ
หน้าโต๊ะนะครับ จากนั้นนะครับ เลือกขาโต๊ะนะครับ เลือกขาโต๊ะมาทั้งหมดนะครับ สี่อันนะครับ
เออได้กูทำ
หลังจากนั้นนะครับ
กูทำ
เอาด้านนี้นะครับ เมทกับด้านนี้นะครับ
มึงเอาไป กูเอาล้อหลังมึงเอาเฟรมไม่แต่
แล้วก็ส่วนของอันโอเคนะครับ ส่วนของอันนี้นะครับ เมทกับอันนี้นะครับ กดโอเคนะครับ เลื่อนลงมานะครับ ส่วนด้านนี้นะครับกับส่วนของนี้นะครับ Coincident กันนะครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ ขาโต๊ะทั้งสี่อันนะครับทำลักษณะเดียวกันนะครับ
ใช่
นี้นะครับกับด้านนี้นะครับ
อยู่
แล้วก็ด้านนี้นะครับ กับด้านนี้นะครับ Confident กันนะครับ โอเคนะครับ ทำเหมือนกันทั้งสี่ขานะครับ ด้านนี้นะครับ เมทนะครับ กับด้านนี้นะครับ Confident นะครับ ด้านนี้นะครับ กับด้านนี้นะครับ Confident นะครับ ด้านนี้นะครับ กับด้านนี้นะครับ Confident นะครับ โอเคนะครับ อันสุดท้ายนะครับ ด้านนี้นะครับ กับด้านนี้นะครับ Confident นะครับ ด้านนี้นะครับ กับด้านนี้นะครับ Confident นะครับ
ไอ้ไกล
ด้านนี้นะครับ และด้านนี้นะครับ
มันบอกว่ามันต้องเอาเอาไปเครื่อง
Confident กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ
โอ้ว่าจะเอาแต่ได้ของของมึงไปมันต้อง
เลือกนะครับ ก้านโต๊ะนะครับ
เหี้ยไม่รู้มันบอกว่านานบอกให้กูเอา
เลือกก้านโต๊ะมาสองก้านนะครับ
ไอ้ที่ร่องของโบอะไอ้ก๊อปตัวลงของมึงมาเลยแล้วเอา
จับด้านนี้นะครับ และส่วนของด้านนี้นะครับ
เป็นแล้วมึงไปบอกมันให้ให้หน่อยแล้วกันเดี๋ยวกูไปฟิตเนสกับไอ้ไอ้
เมทกันนะครับแบบ Confident นะครับ
ไม่ใช่วันนั้นอุ้ยร้องไห้ตอนแรกใช่ย้าย
ด้านนี้นะครับ และด้านนี้นะครับ
สวัสดีครับ
มีแบบ confidence นะครับ
สวัสดีครับผม
ส่วนของ
เสียง ชัดมาก
ด้าน ด้านนี้นะครับ กับ ด้านนี้นะครับ
ถ่ายอีกรอบนึงเหรอ
กับทิศด้วยนะครับ
โอ้เดินมาแล้วอะเอ้ยเดี๋ยวสักแป๊บนึง
โอเคนะครับ
อ้าว
แป๊บนึงนะครับ
ไหนบอกทำแล้ว
เอาใหม่นะครับ
ไหนบอกทำแล้วอะ
ด้าน ด้านนี้นะครับ
มันส่งไม่ได้แล้วเว้ย
เช็คนะครับ
ทำไมอ่ะ
ก็ไอ้ปาล์มบอกว่า
ได้
ไอ้พรุ่งพรุ่งนี้มันไอ้ที่มอเขาตัดไฟไง
ตัดไฟแล้ว
แล้วเซิร์ฟเวอร์มันติดแล้วตอนเนี้ย
ด้านนี้นะครับ
จริง
ตอนนี้ก็ส่งไม่ได้แล้ว
เฮ้ย
จริงไอ้ไอ้พวกนั้นบ่นกันอยู่
เดี๋ยวพวกเดี๋ยวก็ลองดู ลองดูเหรอ
กับด้านนี้นะครับ
เห็นมันบ่นกันอยู่มันไปบอกอาจารย์อาจารย์เลยส่งไม่ได้แล้ว
เมดนะครับ และ confidence นะครับ แต่อย่าลืมกลับทิศด้วยนะครับ ด้านนี้นะครับ เราส่วนด้านนี้นะครับ
พรุ่งนี้ไปกินเอเชียป่ะ
โอเคนะครับ confidence นะครับ
พรุ่งนี้เหรอน้องมา